ทนายใบเตยแจงมีหลักฐานเส้นทางเงินยืนยันบริสุทธิ์วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบหก ที่ทัณฑสถานหญิงกลางนายอมรกุศลทนายความของสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตย ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนการปล่อยตัวใบเตยว่าที่ผ่านมาได้เขียนคำร้องขอประกันตัวถึงสามครั้ง รวมครั้งนี้โดยครั้งแรกศาลเห็นว่าคดีนี้มีมูลค่าความเสียหายมากและกลัวหลบหนีจึงอนุญาตไม่ให้ประกันตัว ส่วนครั้งที่สองไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม และครั้งนี้ได้เขียนคำร้องหลายเรื่องที่ต้องให้เหตุผลศาล ทั้งการนำพยานหลักฐานไปโต้แย้งในประเด็นนั้นๆพอรู้ทิศทางก็นำหลักฐานที่เราถูกกล่าวหาเข้าไปสู้ โดยเราสู้ตั้งแต่ต้นในชั้นของพนักงาน ดี เอส ไอ เราไม่ได้ปฏิเสธลอยๆเรามีหลักฐานสู้คดี มีข้อโต้แย้งทุกอย่างสามารถอธิบายเส้นทางการเงินได้ทั้งหมดส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้มีทนายความบางคนออกมาพูดว่าใบเตยและดีเจแมนหลบหนีแล้วประเด็นนี้ใบเตยและดีเจแมนไม่เคยออกมาตอบโต้เลย สิ่งนี้ตนขอฝากว่ามันเป็นตราบาปคุณทำอะไรไว้มันกระทบถึงเจ้าตัว และตอนนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งแล้วว่าได้รับการประกันตัวแล้ว สำหรับการขอยื่นประกันตัวของนายพัฒนพล มินทขินหรือดีเจแมนนายอมรระบุว่า ก็ต้องปรึกษากับครอบครัวเขาก่อนและคาดว่าจะดำเนินการเร็วๆนี้หลักฐานก็มีเป็นชุดเดียวกัน ยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจและขั้นตอนของกฎหมายต้องรอสืบพยานในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม มีการแบ่งกลุ่มพยานไว้แล้วเพื่อให้นำสืบคดีได้ง่ายย้ำว่าเราเคารพในการทำงานของศาล สำหรับความกังวลใจชีวิตหลังจากนี้นายอมรระบุว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา ซึ่งนี่เป็นแค่กระบวนการหนึ่งเท่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต้องให้โอกาสปล่อยใจให้สบายขึ้นอยู่ว่าผิดหรือไม่ผิดโดยกติกาของบ้านเมืองว่ามีกฎหมายหากผิดก็ยอมรับ ซึ่งหลังจากที่ใบเตยทราบว่าจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก็กำลังใจดีขึ้นมากมีอาการร้องไห้ เพราะมีลูกเล็กอยู่และลูกก็ยังไม่ทราบเลยว่าแม่ไปไหนเราไม่อยากให้เด็กซึมซับสังคมแบบนี้ ก็ต้องประคองไปเรื่อยๆพร้อมขอบคุณศาลที่พาใบเตยกลับมาสู่ครอบครัวและลูกสาวเขา นายอมรกล่าวทิ้งท้ายว่าที่ผ่านมาเราทำงานหนักแม้จะท้อแต่ก็ไม่ถอยผมมั่นใจมากว่าครั้งนี้ได้ จะได้ประกันตัวครั้งนี้ศาลรับฟังจึงเกิดภาพการไต่สวนแบบนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที สุธีวรรณหรือใบเตยได้นั่งรถเบนซ์สีขาวป้ายแดงออกจากทัณฑสถานหญิงกลางโดยนั่งตรงกลาง สวมเดรสสีชมพูลายดอกไม้สดใสแต่ใส่หน้ากากอนามัยซึ่งมีรูปร่างผอมมาก และปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและขับรถออกไป